เรื่องนี้เกิดขึ้นในช่วงรอยต่อ
ครับ
ครับที่ทั้งมีการเปลี่ยนรัฐบาลครม.รัฐมนตรีปลัดกระทรวงแล้วก็คณะกรรมการไฟฟ้า
ครับ ครับ
นะฉะนั้น มันก็จะขลุกขลิกทุกขลุกขลักนะครับในเรื่องของ
ครับ
ขั้นตอนต่างๆนะถ้าจะย้อนหลังไปคล้ายๆกับเนี่ยฮะตอนที่
ครับ ครับ
พอยุบสภาแล้ว การแต่งตั้ง อธิบดีหรือปลัดกระทรวงหรืออะไรต่างๆก็หยุดชะงักนะครับรอ
ครับ
ให้มีการตั้งครม.เรียบร้อยนะครับแล้วก็ถึงจะมีการดูว่าท่านรัฐมนตรีใหม่จะ
ครับ
หรือว่าครม.ใหม่เนี่ยจะพิจารณาอย่างไรนะครับ
ครับ ครับ
ก็อันนั้นก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาที่พี่ดนัยเล่าให้ฟัง
ครับ
ผมก็ไปดูแล้วหลังเมื่อวานนะฮะก็ผมเรียนว่า
ครับ
95% เนี่ยก็เป็นไปตามข้อเท็จจริง
ครับ
อันนี้มีอยู่
อืม
2-3 ประเด็นที่ผมขออนุญาต
โอเค
เล่าให้ฟังก่อนว่ามันมีบางเรื่องที่อาจจะคลาดเคลื่อนนิดนึง
โอเคเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
ค่ะเชิญค่ะ
นะครับ
ครับ
เรื่อง พี่ดนัยเมื่อวานพูดถึงเรื่องการเซ็นสัญญาว่ามีการเซ็นสัญญาจ้างแล้ว
ครับ
อันนี้ผมก็ตกใจนะฮะแล้วก็เช็คกลับไปนะครับก็ได้รับการยืนยันว่ายังไม่มีการเซ็นสัญญาจ้าง
ครับ ครับยังไม่เซ็น
อืม
เพราะว่า
อ่ะโอเค
ยังไม่เซ็นนะเพราะถ้าเซ็นแล้วก็จบไปแล้วฮะ
ค่ะ
ครับ
นะครับก็จ่ายเงินลงเงินเดือนอะไรเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
ยังไม่ได้เซ็นสัญญาจ้างนะครับ
โอเค
ต่อมาเป็นประเด็นที่อันนี้ พี่ดนัย ตั้งประเด็นไว้ก็คือเรื่องอายุของท่านเทพรัตน์นะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อายุท่านเทพรัตน์เนี่ย ตามพรบถ้าผมพูดชื่อผิดต้องขออภัยนะเป็นพรบคุณสมบัติมาตรฐานสำหรับกรรมการและพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับ
ครับ ครับ
ก็คือตามพรบเนี่ยกำหนดไว้ว่า ผู้บริหารเนี่ยที่จะมาสมัครเป็น อย่างผู้ว่าการไฟฟ้าเนี่ยนะครับเป็นผู้บริหาร
ครับ
จะต้องอายุ ไม่ถึง58ปี
โอเคครับ
ในวันที่ยื่นใบสมัคร
วันที่ยื่นสมัครครับ
นะครับ วันที่ยื่นฮะฉะนั้นเนี่ย การเข้าตำแหน่งของ ท่านเทพรัตน์เนี่ยนะฮะก็จะไม่เกี่ยวกับอายุนะเพราะว่าวันที่ยื่นท่านมีคุณสมบัติครบถ้วน
อืม
โอเค
ครับ
ค่ะ
ครับ
ฉะนั้นเรื่องนี้ไม่ได้เป็นประเด็นนะครับเรื่องนี้ไม่ได้เป็นประเด็น
ครับ ครับ
จริงๆท่านเนี่ย เกิดปลายเดือนกรกฎา
ครับ
นะฮะที่สิงห์ท่านผู้ว่าคนก่อนเนี่ยท่านเกิดสิงหาจริงๆท่านเข้าตอนสิงหาเนี่ยจริงๆท่านก็อายุไม่ถึง
ครับ ครับ ครับ
เกิน58ไปละแต่ก็ไม่
ค่ะ
ครับ
ได้เป็นประเด็นฮะเรื่องนี้ไม่ได้เป็น
โอ
อา
ประเด็นอะไร
เคไม่ได้
โอเค
นะครับ
เป็นประเด็นครับ
งั้นจริงๆแล้วสามารถที่จะ
ครับ
เสนอชื่อท่านได้
โอเค
ค่ะ
ทีนี้
ครับ
ทาง สำนักเลขาครม.นะครับก็แจ้งกลับมาที่กระทรวงพลังงานว่าเรื่องนี้เนี่ยขอให้กระทรวงพลังงานยืนยัน
ครับ ครับ
ครับไม่ได้บอกว่าให้
ครับ
ส่งชื่อท่านเทพรัตน์นะขอให้ยืนยัน
ขอให้ยืนยัน
อันนี้ขอให้ยืนยันว่า
ขอให้ยืนยันชื่อเทพรัตน์ใช่ไหมฮะ
ขอให้ยืนยันว่าจะเป็นท่านเทพรัตน์หรือไม่
โอเค
อืม
นะฮะทีนี้
อืม
เรียนว่าเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องของขั้นตอนทางกฎหมายนะครับแล้วก็ระเบียบปฏิบัติและที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของมารยาท
ครับ ครับ
ครับในการที่จะแต่งตั้งผู้บริหาร
ครับ
นะครับก็ อันนี้ก็มาดูว่าเอ๊ะใครจะยืนยัน
ครับ
ค่ะ
ทางท่านรัฐมนตรีท่านก็มาใหม่ท่านจริงๆท่านอาจจะไม่รู้จักท่านเทพรัตน์เลยก็ได้นะเพราะว่าท่านอยู่
ครับ
อีกสายหนึ่งผมเนี่ยโดยส่วนตัวผมรู้จักท่านเทพรัตน์ดีผมเจอพี่กุยอยู่ประจำนะครับอาจจะไม่ได้ทำงานร่วมกัน
ครับ ครับ
สักทีเดียวแต่ว่ารู้ว่า
ครับ
คนเนี้ย นะฮะท่านเทพรัตน์นะครับก็พูดคุยกันตามภาษานะครับ
ครับ ครับครับ
นะ หรือว่าก็อาจจะเป็น ทีนี้ผมหรือท่านรัฐมนตรีจะยืนยัน
ครับ อืม
ได้อย่างไรแล้วก็กลับไปมาดูว่ากระบวนการการได้มาของคุณเทพรัตน์เนี่ยมันมาจากคณะกรรมการของการไฟฟ้า
อืม ครับ
นะครับซึ่ง ท่านปลัดกุลิศเป็นประธานตอนนั้นแล้วก็มีท่านกรรมการหลายท่านซึ่งลาออก
ครับ
นะฮะเราก็มามองว่า ในความเป็นจริงเนี่ย ก็ควรจะให้กรรมการการไฟฟ้าเป็นผู้ยืนยันนะฮะ
ครับ
อืม
อืม
ด้วยเหตุผลหลายอย่างนะครับก็คือหนึ่งเนี่ยมันเป็นที่มาของ
ครับ
การเสนอชื่อคุณเทพรัตน์นะครับอันที่สองเนี่ย
ครับ
การกรรมการการไฟฟ้าเนี่ยต้องทำงานกับทางผู้ว่าอย่างใกล้ชิดนะครับ
ครับ ครับ
อืม
คือถ้าเราไปแต่งตั้งหรือไปยืนยันในขณะที่ กรรมการเนี่ยเขาไม่มีโอกาสที่จะได้พิจารณาหรือได้ดูหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะดูผิดมารยาทไปหรือไม่นะครับ
โอเค
ก็อันนี้ก็เลย
ครับ
มองว่า ก็ควรจะให้กรรมการการไฟฟ้าเป็นผู้พิจารณาก็บังเอิญนะฮะทาง
ครับ
ท่านปลัดท่านปลัดกุลิศเนี่ยท่านก็เป็นไปตามมารยาทที่ว่า
ครับ
ท่านเกษียณอายุนะฮะท่านก็ ให้คนรุ่นใหม่มาทำต่อแทนท่านก็ลาออกกรรมการทั้งคณะลาออก
ครับ ครับ
ก็เลยตอนนี้ก็เลยเป็นสุญญากาศ
อา
ครับ
จะทำยังไงล่ะ
ที
อืม่
กำลังรออยู่ซึ่งตอนนี้เนี่ย ในเรื่องของการตั้งคณะกรรมการการไฟฟ้าเนี่ยทางผมและท่านรัฐมนตรีก็กำลัง
อืม
รวบรวมรายชื่อนะครับทาบทามดูคุณสมบัตินะฮะซึ่งเดี๋ยวผมทางผมเองก็ต้องเสนอแล้วก็ส่งไปที่สครนะครับสำนักงานคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจนะครับเพื่อเข้ากระบวนการนะต้องมีคู่เทียบมีอะไรต่างๆคุณสมบัติแต่ละท่าน
ครับ ครับ โอเค ครับ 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 ครับ
นะครับมีความพร้อมเรื่องทั้ง
ครับ
เรื่อง เชิง วิศวกรรมเรื่องพลังงานเรื่อ
ครับ
งการลงทุนเรื่องกฎหมาย
ครับ
นะครับเรื่อง บัญชีนะฮะเรื่อง การบริหารบุคคลเนี่ย นะครับก็เดี๋ยวจะมีการเสนอชื่อไป
ครับ ครับ
นะครับ
ครับสรุปก็คือต้องให้บอร์ดกฟผ.เป็นคนยืนยันชื่อคุณเทพรัตน์อีกครั้งหนึ่ง
ครับ ครับอันนี้นะท่าน ก็มีการหารือกฤษฎีกาเหมือนกันว่าเอ๊ะตรงนี้มันควรจะ เรายืนยันได้เลยไหมแต่พี่อะไรต้องเข้าใจผมกับท่านรัฐมนตรีว่าผมกับท่านรัฐมนตรีเนี่ยไม่ได้อยู่ในกระบวนการในการ
อืม ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าครับครับครับ
สรรหาตอนนั้นนะฮะแล้วก็คือถ้าจะยืนยันผมก็ต้องขอมาดูว่าเอ๊ะการสรรหาอะไรเป็นยังไงแต่ผมมองว่า
ครับ
อันที่จริงเนี่ย
ครับ
กรรมการการไฟฟ้าซึ่งจะต้องทำงานร่วมกับผู้ว่า
ครับ
อย่างใกล้ชิดเนี่ย
ครับ
เราให้เป็นกรรมการไปเลยไหมเพราะว่าจะได้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบนะครับ
โอเค
ค่ะ
มีคณะบุคคลดูนะไม่ใช่เดี๋ยว
ครับครับ
ผมมีความสนิทชิดเชื้อจะยืนยันหรือผมเอ๊ะมีอะไรบาดหมางกับท่านเทพรัตน์หรือเปล่าแล้วจะไม่ยืนยันอะไรเงี้ยนะฮะมันก็จะดู
ครับ ครับครับ โอเค ครับ
ไม่ถูกต้องนะครับก็เลย
ครับครับ
ดูตามมารยาทแล้วก็ดูตามข้อกฎหมายที่พยายามปฏิบัตินะครับก็ไม่ได้
โอเค
ผมไม่ได้เทนะครับพี่
โอเคโอเคโอเคเข้าใจละ
<laughs> ผมไม่ได้เท
ค่ะ
เข้าใจละเข้าใจท่าน
นะครับ แล้วก็ยังสามารถจะเสนอชื่อท่านเทพรัตน์ได้นะครับอายุไม่ใช่ประเด็นครับท่าน
โอเคโอเค โอเคสรุปก็คือ ต้องรอให้บอร์ดกฟผ.เป็นคนยืนยันชื่อคุณเทพรัตน์เองแต่บังเอิญเนี่ย
ใช่ครับ ครับ
บอร์ดกฟผ.เขาลาออกต้องตั้งบอร์ดใหม่ขณะ
ครับ
อืม
นี้อยู่ในขั้นตอนอยู่ในกระบวนการที่จะตั้งบอร์ดใหม่ซึ่งยังไม่เสร็จสรรพเรียบร้อยถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
มันก็เลยยืดเยื้อมันก็เลยยาวกันออกไปถูกไหมฮะ
ครับก็ผูกผัด นะฮะก็เลยทำให้เกิดข้อสงสัยอะไรต่างๆก็ขอบคุณนะฮะได้มีโอกาสมาช
ครับ
ี้แจงรายการครับผมเป็นแฟนรายการท่านนะฮะ
ครับ ครับครับ ครับครับครับขอบพระคุณฮะขอบพระคุณ
ค่ะ
ท่านปลัดถามนิดนึงเมื่อสักครู่ท่านปลัดบอกว่า
ครับผม
มีแนวคิดที่จะหารือกฤษฎีกาว่า กระทรวงพลังงานจะ confirm ชื่อคุณเทพรัตน์ไปได้เลยหรือไม่
อืม
ตกลงได้ทำหนังสือหารือไปแล้วหรือยังครับ
อ๋อ อ๋อไม่ได้ฮะอันนี้ก็พูดคุยกันนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้เป็นอะไรที่จะต้องทำเป็นหนังสือ
โอเค
ก็ ทางกฤษฎีกา ก็ คุยกันนะฮะว่าอันนี้ก็ควรจะเป็นทางการไฟฟ้าเป็นคนยืนยันนะครับเพราะว่า
ครับ อ๋อครับครับ
จริงๆท่านรัฐมนตรีก็มีให้ข่าวนะครับเรื่องนี้
โอเค
เพราะว่า ที่มาเนี่ยมันมาจากทางการไฟฟ้าแล้วก็
ครับ
ทาง รัฐมนตรีเองทางอะไรเองเนี่ยเราก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งในการสรรหา
ครับ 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 ครับ
นะฮะแล้วก็ ให้ทางการไฟฟ้าแจ้งมาดีกว่านะครับ
ครับครับ
นะอันนี้การไฟฟ้าก็คิดว่าก็น่าจะเป็นกรรมการการไฟฟ้าที่จะเป็นคนแจ้งนะครับที่จะเป็นคนยืนยันว่าเอาละเดี๋ยวฉันพร้อมที่จะทำงานกับคนนี้คนนี้โอเคจบนะครับ
ครับ โอเค
ก็มันเป็นเรื่องที่ รอยต่อจริงๆนะครับ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ก็ผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยนะครับเพราะว่าจริงๆก็รู้จักกันทั้งนั้นนะครับ
เข้าใจ ครับ โอเคเข้าใจเข้าใจ
นะครับ